ความหมายของนกเงือกที่มีเสน่ห์มากกว่าที่คุณคิด นกเงือกเป็นที่รู้โดยทั่วกันนั่นก็คือสัญลักษณ์ของรักแท้ และที่มาของเหตุการณ์การเป็นรักแท้ นั่นก็คือนกเงือกจะมีการผสมพันธุ์กันกับคู่ของตัวเองเท่านั้น หรือว่าง่ายๆ นกเงือกตัวผู้และตัวเมียตกลงปลงใจว่าอยากจะมีลูกด้วยกัน ทั้งคู่ก็จะครองชีวิตเช่นนี้ไปตลอด และแม้หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตาย ก็จะไม่มีการหาคู่ใหม่เลยเป็นเหตุให้เป็นสัญลักษณ์ของรักแท้ที่น่าชื่นชม นอกจากนี้นกเงือกยังเป็นตัวแทนความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ เพราะอาหารที่นกเงือกส่วนใหญ่จะกินได้แก่ไทรมะเมื่อยตาเสือและยางโอน และผลไม้สุกมากมาย หลังนกเงือกกินเสร็จเรียบร้อยก็จะทำการคายเมล็ดผลไม้ลงสู่ดิน เลยไม่แปลกว่าทำไมถึงกลายเป็นความอุดมสมบูรณ์ เพราะจะช่วยสร้างต้นไม้นานาชนิดตามจุดอื่นๆ ได้ทั่วทั้งป่านั่นเอง